เอออยากเข้า MWIT ต้องทำยังไงดีกลัวมากๆเหลือห้าเดือนแล้วเหมือนที่พี่บอกนะครับว่าอย่าไปกลัวเราอยากเข้า MWIT ต้องทำยังไงพี่แนะนำเลยน้องผ่านรอบแรกให้ได้ก่อนไอ้รอบสองเนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดเยอะครับบางคนกังวลว่าแบบพี่ต้องมีข้อสอบอันตรง unseen อย่าเพิ่งไปกังวลครับเอารอบแรกให้ได้ก่อนการเตรียมตัวการสอบ MWIT ตอนนี้พี่แนะนำเลยว่าเนื้อหาน้องเนี่ยจะต้องเก็บครบแล้วเก็บครบแล้วนะครับถ้าน้องเก็บเนื้อหาครบแล้วเนี่ยน้องตะลุยทำโจทย์เลยวิธีการทำโจทย์ก็ลองฝึกจากโจทย์ง่ายๆก่อนสมมติว่าถ้าพื้นฐาน basic เราไม่ค่อยดีมากเราเริ่มจากโจทย์ง่ายๆก่อนโจทย์ง่ายๆของพี่ก็คือพวกโจทย์ โอเน็ต ข้อสอบเก่าๆที่เป็น โอเน็ต เนี่ยน้องไปฝึกมาก่อนพอน้องฝึกปุ๊บเอ้ยเนื้อหาเรื่องนี้เรายังไม่ได้นะเราก็ไปเก็บเนื้อหานั้นใหม่ก่อนเราก็ค่อยๆทำโจทย์ไปเรื่อยๆไล่จากโจทย์ง่ายๆไปโจทย์ยากๆอย่ากระโดดมาทำโจทย์ยากเลยแล้วน้องจะหมดกำลังใจครับถ้าน้องไม่ทำโจทย์ยากเลยแล้วเราทำไม่ได้บ่อยๆเราจะรู้สึกว่าเราทำไม่ได้แต่จริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องปกติของทุกคนเหมือนน้องอ่ะเพิ่งเรียนเรื่องนี้จบน้องไปทำโจทย์ข้อสอบเลยมันคงเป็นไปไม่ได้จริงไหมครับมันก็อาจจะทำได้แต่มันก็คงคิดยากใช้เวลานานเพราะอะไรเพราะเราไม่มีทักษะไงครับทักษะในการนำความรู้ที่มีเนี่ยมาใช้ในโจทย์ไม่รู้ว่าเจอโจทย์แบบนี้ต้องคิดยังไงลักษณะนี้เราต้องหาทางออกยังไงยังหา step ในการทำโจทย์ไม่ถูกต้องมันก็ไม่สามารถทำได้อยู่แล้วครับดังนั้นอย่าเพิ่งไปกังวลใจกับมันให้น้องเนี่ยเก็บเนื้อหาให้ครบก่อนรีบเก็บให้ครบนะครับไอ้คำว่าครบไม่ได้ครบผ่านๆนะไม่ใช่ว่าเปิดหนังสือสรุปสูตรมาอ่านสรุปสูตรจบปุ๊บแล้วไปทำโจทย์เลยอันนั้นก็ไม่ได้ช่วยอะไรแนะนำให้น้องไปหาแบบคลิปเรียนที่เป็นคลิปสรุปนะครับแล้วน้องก็ลองไปเรียนซ้ำอีกรอบหนึ่งก่อนมันจะช่วยเราเข้าใจมากขึ้นและสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพี่เลยที่พี่จะแนะนำไม่ว่าน้องจะสอบที่ไหนก็ตามเถอะเวลาน้องไปเรียนสรุปมาแล้วให้น้องจดครับจดบันทึกเอาเองเขียนสรุปเอาเองอีกรอบนึงอย่าพยายามพึ่งหนังสือสรุปสูตรอย่าพยายามพึ่งหนังสือพวกนั้นแล้วเปิดท่องท่องอันนั้นไม่ช่วยอะไรเรามากครับสิ่งที่ช่วยเราได้ดีที่สุดคือผ่านจากสมองเราครับบางทีผ่านแค่ตามันไม่เข้าสมองแต่ถ้าเกิดอะไรก็ตามที่ออกจากสมองเนี่ยแล้วถ่ายทอดออกมาเนี่ยมันจะทำให้น้องจำได้ดีขึ้นครับดังนั้นพี่แนะนำเลยนะครับว่าถ้าน้องสามารถสรุปเนื้อหาเองได้ควรสรุปเนื้อหาเองจะดีที่สุดนะครับหนังสือสรุปเราจะใช้ตอนไหนใช้ในกรณีที่เราสรุปเสร็จแล้วแล้วยังมีอะไรที่มันขาดตกบกพร่องบ้างเราก็ค่อยดูตรงนั้นนะครับจะดีกว่านะถ้าความฝันของน้องเนี่ยมันยิ่งใหญ่แล้วมันเป็นอะไรที่ทำได้ยากมันก็คู่ควรเนี่ยการเตรียมตัวนานๆถูกต้องไหมครับน้องต้องลองนึกนะว่ามีคนที่เตรียมตัวมากกว่าเราอีกนะใช้เวลานานกว่าเราอีกตั้งใจกว่าเราอีกนะครับดังนั้นถ้าน้องอยากจะเข้าที่ไหนอยากจะเตรียมตัวอะไรอย่าประมาทกับมันนะครับอยากให้น้องคิดแบบนี้ว่าทุกวันที่เรานั่งเล่นนอนเล่นอาจจะมีคนอ่านหนังสือพยายามทำโจทย์ฝึกทำโจทย์อยู่ก็ได้เขาอาจจะนำหน้าเราไปเรื่อยๆแบบนี้ครับไปเรื่อยๆสิ่งที่ต้องทำคือน้องก็พยายามแบ่งเวลาแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องเครียดกับมันมากเกินไปแบ่งเวลาอ่านแบ่งเวลาทบทวนเล่นได้อะไรได้จัดสรรเวลาได้อย่างถูกต้องเลยครับ